มีเรื่องอะไรที่คุณต้องรู้ในตอนนี้บ้างนะคะ มาดูพร้อมกันนะคะ กดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟด้วยนะคะ มีเรื่องอะไรที่คุณต้องรู้ในตอนนี้บ้าง กี่ใบแล้ว โอเค ครบ 5 ใบ 7 ไม้เท้า 10 ไม้เท้า มีแต่พลังงานความร้อนแรง Hierophant 6 ไม้เท้า ไพ่ The Star ช่วงนี้ชีวิตคุณอาจจะเจออุปสรรคค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ เจอกับปัญหาชีวิต เจอกับความร้อนรุ่มในชีวิตนะคะ ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆ ต้องพยายามข่มอารมณ์ข่มใจให้ได้นะ เพราะว่าไม่งั้นปัญหาที่คุณเจออยู่มันจะยิ่งบานปลาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงาน การเงิน การทอง อะไรก็อย่าง ก็ทุกอย่างอะ ต้องมีสตินะคะ Hierophant ต้องมีสติ แล้วคุณจะได้รับกับชัยชนะ ไพ่6ไม้เท้าคือการต่อสู้การดิ้นรน แล้วคุณจะได้ชัยชนะมาครอบครองนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะต้องใจเย็นๆนะคะ ฮีลใจเยียวยาจิตใจอธิษฐานจิต อันนี้ The Star นะ คือบางคนใจร้อนมาก เอาอะไรจะต้องเอาให้ได้ ทำอะไรต้องทำให้ได้ หรือช่วงนี้เป็นช่วงที่ร้อนรุ่มเจอปัญหานานาประการนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกกับคุณก็คือว่าไพ่มาเตือนคุณว่าอย่าใจร้อนช่วงนี้นะคะ ให้ใจเย็นๆ สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาทำบุญสุนทานศีลสมาธิบ้างก็ดี ให้ใจสงบจิตสงบ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณร้องขอหรืออย่างที่คุณอธิษฐานไว้แน่นอน บางคนใครอธิษฐานขอพรไว้เดี๋ยวคุณจะได้ในสิ่งที่คุณร้องขอ ใครที่ขอเรื่องการงานการเงินความรักเดี๋ยวคุณจะได้แต่ใจเย็นๆ เพราะไม่งั้นนะมันเหมือนเพลิงเผาไหม้ที่มันไปเผามอดไหม้ใจคุณน่ะนะคะ ก็เหมือนเป็นการที่คุณทำลายตัวคุณเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นงานจะรุกไฟจะลนก้นขนาดไหนใจเย็นๆ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้ บางคนเครียดเรื่องงาน งานเยอะ งานแยะ งานหนัก งานเหนื่อย เงินได้ไม่คุ้ม อดทนไปก่อน ช่วงนี้ไพ่บอกอะไรก็ตามแต่ที่มันรู้สึกเหนือบ่ากว่าแรงเรามันหนักเหลือเกิน ต้องอดทนไปก่อน แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะก้าวข้ามผ่านไปได้ ต้องมีสติ แล้วก็ต้องใจเย็นให้มากที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลาย ไพ่6ไม้เท้าเป็นไพ่ของชัยชนะนะ ไพ่ของความสำเร็จ แต่กว่าที่คุณจะได้เจอความสำเร็จคุณอาจจะเจออุปสรรค เจอมรสุมชีวิต เจอปัญหาชีวิต แต่ขอจงเชื่อเถอะว่าถ้าเมื่อใดที่คุณมีความทุกข์ให้คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์ไหว้พระศีลภาวนา ใจเย็นๆ สงบจิตสงบใจนะคะ มีโอกาสไปเติมน้ำมันตะเกียง ไปถวายเทียนถวายหลอดไฟเทียนพรรษานะคะ ไปทำบุญสร้างพระสร้างวัดสร้างวานะคะ หรืออาจจะไปทำบุญถวายสังฆทานกรวดน้ำนะทำให้จิตใจสงบขึ้นหรือไม่ก็สวดมนต์ศีลสมาธิวันละ5นาที10นาทีเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้ต้องใจเย็นๆไพ่พลังงานนี้เตือนให้คุณใจเย็นอย่าใจร้อนถ้าหุนหันพลันแล่นเดี๋ยวทุกอย่างพังแต่ถ้าใจเย็นๆทุกอย่างจะสำเร็จอย่างที่คุณปรารถนาน้อมรับคำทำนายกันไปนะคะประมาณนี้ค่ะ